สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องครูจอร์จ Channel นะฮะครูจอร์จสอนวิทย์นั่นเอง วันนี้นะครับก็จะมีหนังสือดีๆมาแนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากมีวิธีคิดอย่างเฉียบคมนะครับ แนะนำให้อ่าน ห้าสิบสอง วิธีคิดให้ได้อย่างเฉียบคมของ Rolf Dobelli นะครับ หนังสือเล่มนี้ผมซื้อมาเมื่อ วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ก็ ประมาณสอง สองปีแล้วนะครับ ข้อดีของหนังสือเล่มนี้ก็คือเป็นการสอนนะครับของนักเขียนชื่อดังระดับโลกเลยนะครับ Rolf Dobelli เนี่ยนะครับเขาจะแนะนำวิธีที่จะทำให้เราเนี่ย ตัดสินใจได้แยบคายขึ้นในโลกที่เต็มไปด้วยสื่อ ในโลกที่เต็มไปด้วยการโฆษณาชวนเชื่อครับเขาจะสอนให้เราเนี่ยมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ โดยที่มีวิจารณญาณได้ดีขึ้น โดยบทแรกๆนะครับเขาจะสอนให้เราว่าให้เราเนี่ยหาเวลาไปยืนหน้าสุสานก่อน ทำไมถึงไปยืนหน้าสุสานเนี่ยแหละครับ เพราะว่าจุดจบของเราทุกคนก็คือความตายใช่ไหมครับ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าแน่นอน เขาพยายามให้เราเนี่ยตระหนักนะครับว่าชีวิตของคนเราเกิดมาแล้วก็ต้องมีตายนะครับ เพราะฉะนั้น อยากให้คุณรู้ไว้ว่าไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน คุณจะดิ้นรนยังไง สุดท้ายคนเราก็ต้องตายอยู่ดีนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่คุณจะลืมไปไม่ได้เลยก็คือในขณะที่มีชีวิตอยู่นะครับ เวลาเราไปยืนหน้าสุสานเราจะเห็นชื่อ เราจะเห็น ลักษณะของ คนหลายๆคนนะครับ แล้วก็เราจะย้อนอดีตของเขาไปว่าเขาได้ทำอะไรดีๆไว้กับโลกนี้บ้างนะครับ แน่นอนครับทุกคนต้องตาย แต่เราจะสร้างสิ่งดีๆไว้กับโลกนี้ไว้อย่างไรบ้างนะครับ อันอื่นนะครับที่ผมต้องการให้คุณอ่านอีกก็คือระวังของแจกฟรีครับ เรื่องนี้เนี่ยเขาจะพยายามให้คนเราเนี่ย ระวังเกี่ยวกับการ ตอบแทนนะครับ บางครั้งเวลาเราไปในห้างเนี่ยจะมีการแจกกาแฟฟรีนะครับ แล้วเราก็เผลอกินเข้าไป และทุกๆครั้งที่เราอยากจะกินกาแฟนะครับ เรารู้สึกอยากตอบแทนบุญคุณครับ เราก็ต้องไปซื้อกาแฟยี่ห้อนั้นที่เคยแจกให้เรากิน ซึ่งบางครั้งเราอาจจะไม่ได้อยากได้ยี่ห้อนั้นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้วิธีคิดแล้วก็ไตร่ตรองเรื่องราวต่างๆให้ดีก่อนนะครับ สิ่งสำคัญอีกเรื่องนึงเขาบอกว่าจงผูกมิตรกับคนที่คุณไม่ชอบขี้หน้าครับ เพราะว่าโลกเราในทุกๆวันนี้เนี่ย ศาสตราจารย์หรือคนเก่งๆในโลกเราก็บอกไว้ว่ามนุษย์เราเนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ผูกมิตรไว้กับใครเลย เราเห็นใครมีอคติ ใส่ร้ายป้ายสีหรือทำไม่ดีกับเขาหมดเนี่ยสักวันหนึ่งโลกมันกลมครับ เราจะต้องมาทำงานร่วมกันครับ ถ้าเราไม่ชอบขี้หน้าเรามีอคติกันแล้ว เผลอๆเราอาจจะต้องไปร่วมงานเขา เขาอาจจะเป็นเจ้าของบริษัท เขาอาจจะเป็นคนในหมู่บ้านเรา ถ้าเป็นแบบนี้มันจะทำให้เราวางตัวลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าผูกมิตรไว้กับทุกคนจะดีที่สุดครับ อีกอันนึงก็คืออันนี้ตลกมากนะฮะ เป็นการเปรียบเทียบ เขาบอกว่าอย่าไปไหนมาไหนกับคนหน้าตาดีนะครับ เพราะว่า เออมนุษย์เราเป็นคนชอบเปรียบเทียบนะครับ เพราะว่าถ้าเราเดินไปไหนมาไหนกับคนหน้าตาดีแล้วเราจะโดนเปรียบเทียบนะครับ เราจะถูกเลือกน้อยลง เราอาจจะ ถูกตัดสินน้อยลง เขาจะมีวิธีรายละเอียดนะครับ ว่าให้เราปฏิบัติตัวอย่างไรในเล่มนี้นะครับ อีกอันนึงเดี๋ยวจะรีวิวอันสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวครูจอร์จจะต้องมีสอนแล้วนะครับ ก็คือระวังป้ายโฆษณาสินค้าที่มีข้อความว่าได้รับความนิยมสูงสุด หรือจนกว่าสินค้าจะหมด อันนี้ครับเป็นเทคนิคของการขายครับ เขาจะเร่งให้เราซื้อของแล้วก็ตัดสินใจอย่างรวดเร็ว บางครั้งแล้วสินค้านั้นก็อาจจะไม่ได้รับความนิยมสูงสุดก็ได้นะครับ เหมือนอย่างเช่นหนังสือครับ บางคนเขาจะมีติดว่าหนังสือขายดีกับหนังสือเขียนดี ถ้าเป็นผมผมก็จะซื้อหนังสือขายดีนะครับ หนังสือขายดีดีกว่าหนังสือเขียนดี แต่จริงหนังสือเขียนดีอาจจะดีกว่าก็ได้นะครับ แต่มันเป็นเทคนิคการขาย เขาอยากให้เรารู้เท่าทันสื่อนั่นเอง แล้วเขาบอกว่าจนกว่าสินค้าจะหมดหรือ สุดท้ายแล้วสุดท้ายจะหมดแล้ว เขาจะเร่งให้เรารีบตัดสินใจ ซึ่งในความจริงแล้ว มันอาจจะไม่สุดท้ายครับ มันยังอาจจะมีผลิตอยู่จริง ๆ แล้วก็ชีวิตของเราไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งตัดสินใจ เพราะไม่มีอะไรสุดท้ายครับ ถ้าเราแสวงหาทุกอย่างก็จะมีมาให้เราเสมอ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ห้าสิบสอง วิธีคิดให้ได้อย่างเฉียบคมของ Rolf Dobelli เนี่ย ทำให้ผมเนี่ย ตัดสินใจแยกแยะวิธีการคิดแล้วก็พิจารณาสื่อที่ชวนเชื่อได้ดีขึ้น ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถยืมครูจอร์จได้นะครับ และติดตามช่องครูจอร์จสอนวิทย์แล้วพบกันครับผม